คลิปนี้ครับผมจะมาเล่าถึงอุปกรณ์เสริมหรือ Accessory ทั้งหมดที่ผมใช้งานร่วมกับกล้อง Ricoh จี อาร์ สาม ของผม ก็จะมีตั้งแต่เคส ฮูด แฟลช ไปจนถึงแบตเตอรี่สำรอง ตัวไหนควรซื้อตามหรือตัวไหนไม่ควรซื้อ คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยครับสวัสดีครับทุกคนผมกลับมาแล้วนะครับและคลิปนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวของกล้อง Ricoh เช่นเคยครับซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปเลยครับว่าคลิปนี้จะเป็นเรื่องของ Accessory และที่ทุกคนเห็นทั้งหมดนะฮะที่เห็นโต๊ะรกๆเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่เก็บนะครับแต่ผมเอา Accessory ทั้งหมดที่เกี่ยวกับกล้อง Ricoh มาวางให้ทุกคนดูครับว่านี่คือทั้งหมดที่ผมใช้ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าจะเป็นการรีวิวก็ไม่เชิงนะผมขอมาในแนวการบอกถึง feedback ละกันครับว่าการใช้งานอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้คู่กับ Ricoh เนี่ยมันมีผลลัพธ์เป็นยังไงแล้วกันครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวเรามาพูดแล้วก็แนะนำกันไปทีละตัวเลยแล้วกันนะครับมาในเรื่องแรกก่อนครับเราจะเหลือสามชิ้นนะครับตอนนี้ขอพูดถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันหน้าเลนส์ก่อนครับเรามาดูที่ชิ้นแรกครับก็คือเจ้าฝาปิดหน้าเลนส์นะครับจากแบรนด์ เจ เจ ซี ครับตัวนี้เลยเห็นไหมอ่ะเห็นไหมครับทุกคนนี่คือฝาปิดหน้าเลนส์นะครับตอนนี้มันเริ่มเก่าแล้วแล้วก็มีทำร่วงพื้นบ้างนะครับแต่ฝาปิดหน้าเลนส์ตัวนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆเลยครับว่าผมชอบมากๆครับสำหรับคนที่ไม่อยากติดฮูดนะครับฝาปิดหน้าเลนส์ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนฝาปิดเลนส์ทั่วไปเลยครับเราสามารถครอบไปได้แบบนี้ก็จะป้องกันหน้าเลนส์นะครับไม่ให้หน้าเลนส์ของเราเป็นรอยแล้วก็กันไม่ให้ฝุ่นเข้าด้วยครับซึ่งฝาเนี่ยมันก็เป็นฝาแบบอลูมิเนียมนะครับแต่ว่าข้อดีของฝาตัวนี้เนี่ยคือด้านหลังครับด้านหลังเขาจะบุมาให้เป็นแบบนวมๆนิดนึงนะครับนิ่มๆก็จะป้องกันหน้าเลนส์เราได้อย่างดีเลยเห็นไหมนี่อันนี้คือรอยที่เราใส่ไว้นะครับเอาง่ายๆคือข้อดีนะครับก็คือการปกป้องแล้วก็เรื่องของการที่เขาใช้วัสดุที่มันค่อนข้างที่จะเนียนไปกับกล้องนะครับทำให้เราไม่รู้สึกว่าเรากำลังเอา accessory ของแบรนด์ third party มาใช้งานครับเห็นไหมทุกคนดูสีเนียนมากเลยเอาง่ายๆก็คือสำหรับใครที่ไม่เคยใช้ Ricoh เนี่ยมองแบบนี้ไปคิดว่าเฮ้ยตัวนี้เขาแถมมาหรือเปล่านะอะไรแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่ครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเวลาที่ผมไปเที่ยวนะครับแล้วผมแบบว่ารีบๆอยากจะรีบ snap อะไรแบบนี้แล้วผมลืมลืมที่จะดึงฝาออกอะไรแบบนี้เพราะว่าเราใช้ Ricoh แบบไม่มีฝามาก่อนใช่ไหมพอเรากดเปิดเครื่องเนี่ยตัวเลนส์ที่มันยื่นออกมาเนี่ยมันก็จะผลักให้ฝาร่วงลงพื้นครับทำให้ทุกคนดูที่ฝาผมได้เลยครับว่าฝาผมเนี่ยมันก็จะมีร่องรอยของการร่วงนะมีบุบมีตรงนี้นะฮะก็สีหายไปนะครับตรงนี้เป็นข้อควรระวังนะครับในการที่จะมีฝาตัวนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ลืมนะคิดว่าตัวเองไม่ลืมแน่ๆผมว่าฝาตัวนี้ดีมากๆแล้วก็มีประโยชน์ครับถ้าเกิดถามว่าตัวนี้ควรซื้อไหมก็บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ควรซื้อมากที่สุด ใครจะไม่ซื้อ accessory อะไรเลย แต่ผมมองว่าตัวนี้ต้องมีครับ ป้องกันหน้าเลนส์ของเรา candidate ชิ้นต่อมาครับ นั่นก็คือในส่วนของ hood ป้องกันหน้าเลนส์ซึ่งมันก็จะมีแถมฝามาด้วยนะครับ เอาเป็นตัวแรกก่อนครับ ก็คือแบรนด์เดียวกันครับ แบรนด์ JJC ก็จะเป็น hood ในรูปแบบนี้เลยครับ ก็คือจะมีฝาพลาสติกมาให้ แล้วตัว hood เนี่ยก็จะมี body เป็นโลหะเหมือนกับตัวฝาเลยนะครับ body เดียวกัน ก็คือข้อดีคือมัน seamless ครับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นของที่มาจาก Official หรือเปล่าของ Ricoh หรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งวิธีการที่จะใส่ hood เข้าไปที่หน้าเลนส์ของ Ricoh นะ ก็คือเราจะต้องถอดวงแหวนรอบ Ricoh มาก่อนนะครับ วิธีถอดก็ปิดได้เลย อย่างนี้เลยครับทุกคนมันจะแบบไม่ได้แบบมีล็อกอะไรแน่นหนานะ มันเป็นแค่เกลียวแบบหลวมๆครับ เราก็สามารถเอาเจ้านี่ใส่เข้าไป หาให้เจอก่อนนะครับว่าเกลียวอยู่ตรงไหนอ่ะตุ๊บใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วตอนที่จะใช้งานนะทุกคนพอเราหยิบขึ้นมาใช่ไหมพอจะใช้งานเราก็แค่เลื่อนฝาออกครับ จะเป็นในระบบเลื่อนนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็คือจะช่วยในการปกป้องหน้าเลนส์นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการกันแสง flare ในการเข้ามา แล้วก็เพิ่มความหล่อให้กับกล้อง Ricoh ของเราด้วยนะ ให้ทุกคนดูเห็นไหมมันดูดีขึ้นเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมครับ ซึ่งตัวนี้เป็น hood ที่หน้าเลนส์เนี่ยจะไม่ได้มีอะไรปกป้องเลยนะครับ จะเป็นแค่ hood ที่ครอบลงไปไม่ได้แบบมีฟิลเตอร์อีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ ซึ่ง hood ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเป็น hood ที่ราคาไม่แรงเท่าไหร่ ก็ถ้าเกิดใครอยากดูข้อมูลเนี่ยไปดูใต้ description ก็ได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีเนี่ยคือเรื่องของความแบบเออมันหล่อมันดูดี แต่ข้อเสียคือมันแอบดักฝุ่นด้วยนะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นครอบเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมครับ เวลามีลมพัดมามันก็จะแบบเอาฝุ่นเข้าไปเก็บข้างในแล้ว เหตุการณ์ที่ผมจำได้ดีที่สุดเลยคือวันนั้นผมไปเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แล้วผมไปเล่นเครื่องเล่นน่าจะ Frozen มั้งครับ ไม่ได้มีการแบบหวาดเสียวอะไร ผมก็เอากล้องไปด้วยกะว่าจะ snap การเล่าเรื่องข้างในนะเอลซ่าอะไรแบบนี้ ตอนที่ผมเข้าไปเนี่ยตอนนั้นผมใช้สายคล้องคอไม่ได้คล้องมือนะครับ เหมือนแขนผมเนี่ยนั่งแล้วไปบิดเลนส์มานิดเดียวเนี่ย คือตรงเนี้ยเกลียวมันหลวมมาก ผมไม่รู้ว่าอันอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ว่าตัว hood ของผมที่ผมซื้อมาตัวเนี้ยมันเป็นนะครับ ทุกคนดูนะ เราบิดนิดเดียวปุ๊บนี่เห็นไหมมันหลุดแบบง่ายๆเลยอ่ะผมผมไม่ได้ใช้แรงเยอะนะครับ ดูเห็นไหมครับ ไปแล้วเนี่ย อันนี้คือไปแล้วนะ ก็คือหมุนออกมาเลย หลุดเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็อยู่บนเครื่องเล่น แล้วก็ไม่ได้เป็นจุดที่หวาดเสียวอะไรนะครับ พอไปโดนปุ๊บ ผมรู้ตัวอีกทีตอนเดินขึ้นมาจากเครื่องเล่นเนี่ย hood เนี่ยมันอยู่ที่เท้าผม แล้วผมก็หยิบขึ้นมา เอ้า ไปไหนวะร่วงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ สรุปว่าโอเคอยู่ที่เท้าก็ยังดีนะ แต่ว่าบอกเลยว่ามันหลุดง่ายครับ มันไม่ได้แบบว่ายึดแน่นเท่ากับตอนที่เราใช้แค่วงแหวนอะไรแบบนี้ ไอ้วงแหวนเนี่ยมันไม่หลุดหรอก เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่ แต่นี้มันใหญ่ครับ อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการพกพา จากที่เราพกพาแบนๆใส่กระเป๋ากางเกงอะไรอย่างนี้ได้ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการพกพาเป็นการเอาไว้ห้อยคอแทนนะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของการแบบเสริมความเท่อะเหมือนคุณแบบใช้กล้องไลกาอะไรแบบนี้ที่ต้องห้อยคอแบบนี้นะครับ การมี hood แบบนี้ก็ทำให้เท่มากยิ่งขึ้น แต่ก็จะเสียไปในเรื่องของการพกพาที่สะดวกในการใส่กระเป๋ากางเกงนั่นเองครับ อ่ะ แล้วก็ฝา ฝาก็ใช้งานโอเคครับ ไม่ได้ใช้งานยากอะไร วิธีการปิดก็เป็นการสไลด์นะฮะ อันนี้ก็ถามว่าควรซื้อไหมตัวนี้ผมว่าอาจจะต้องลองคิดก่อน เพราะว่าถ้าพูดถึงในเชิงประโยชน์ไม่ได้มากนักครับ แต่พูดถึงในเชิงความเท่ก็โอเค พอสมควรเลย แล้วราคาก็ดีมากๆด้วยอ่ะใส่ฝาไม่ได้ด้วยอ่ะใส่แล้ว โอเค ถอดครับ ไปที่ตัวต่อไป เรายังอยู่ในเรื่องของ hood อยู่ครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าผมใช้ตัวนั้นเนี่ย ราคามันไม่แพง แล้วผมก็ไม่ได้รู้สึกพอใจในการได้ใช้งานเจ้า hood ตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะอย่างที่บอกมันมีเหตุการณ์หลุด มันมีเหตุการณ์ฝุ่นสะสมอะไรแบบนี้ในตัวของเจ้า เจ เจ ซี ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเนี่ยก็ซื้อตัวนี้มาใช้งานได้ แต่สำหรับตัวที่ผมแนะนำตัวต่อไปเนี่ยเป็นตัวที่น่าจะดีแล้วก็ advance ขึ้นมาสักนิดหนึ่งครับ นั่นก็คือ hood ที่เป็นแบบของ high-end อะเรียกอย่างนี้ก็ได้นะฮะของ Square Hood ครับตัวนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือ hood จาก Square Hood อันนี้คือฝาปิดเลนส์นะครับ อันนี้คือด้านหลังที่ใส่กับตัวหน้าเลนส์อ่ะเราเปิดฝาปึ๊บอ่าทุกคนเห็นไหมครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปคืออะไร เขามีกระจกครับทุกคนเห็นไหมครับเขามีกระจกที่เป็นฟิลเตอร์นะฮะ เป็นแบบ coating ระดับสูงนะที่ที่สามารถกันฝุ่นหรือว่าทำให้ไม่มีอะไรแปลกปลอมเข้าไปที่หน้าเลนส์ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าตั้งแต่ผมได้มาจับนะครับ แล้วก็ได้มาใช้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดูพรีเมียมมากๆ แล้วก็มีราคาที่สูงกว่าตัวที่แล้วนะครับ มาลองใส่กัน นี่ทุกคนดูครับ อย่างหล่อ ยิ่งยิ่งแบบมีความแบบหน้าเลนส์สะท้อนอะไรแบบนี้ยิ่งดูหล่อมากเลยทุกคนดู เห็นไหม เท่มาก นี่ทุกคนเห็นไหมครับ ก็คือมีฟิลเตอร์ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีฝาปิดเลนส์แต่ตัวนี้ฝาปิดเลนส์ก็อาจจะใช้งานยากกว่านิดนึงนะครับ พอดีเป็นฝาที่ต้องกดลงไปนะครับ มันจะเป็นแบบยางๆนิดนึง ปิดมันจะยังไม่เข้านะครับ ต้องกดค่อยๆกดลงไป บางครั้งก็อาจจะมีหลุดบ้าง แต่ว่าก็ไม่เป็นไร มันก็ยังถือว่า protect ได้ดีครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ นอกจากที่จะหล่อมีฝาปิดเลนส์แล้ว นอกจากนั้นเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ หลุดยากด้วยครับ นี่ ขยับขยับก็ไม่ได้หลุดง่ายๆนะครับ ทุกคนต้องใช้แรงนิดนึง พอใช้แรงหน่อยก็อ่ะโอเคบิดออก ซึ่งตัวเนี้ยพอผมได้มาใช้งานเนี่ย ผมก็เอามาห้อยคอเหมือนกันนะ แตกต่างจากตัวที่เป็นของ เจ เจ ซี ตัวนี้ เจ้า เจ เจ ซี ตัวนี้จะหลุดง่าย แต่ว่าเจ้าตัวนี้ก็คือจะไม่หลุดเลยนะครับ ของ Square Hood แทบจะไม่หลุดเลย แล้วดีไซน์เนี่ยก็มีความแตกต่างกันพอสมควร อาจจะพูดไม่ได้ตรงๆนะครับว่าตัวไหนดูหล่อกว่ากัน อันนี้มาแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ที่ผมชอบตัวนี้มากกว่า เพราะว่ามีกระจกแล้วก็มีความแน่นนะครับ ไม่หลุดง่ายเหมือน เจ เจ ซี ตัวนี้ครับ แต่ถ้าเกิดใครเพิ่งจะซื้อ Ricoh มาใช้งานเนี่ยยังไม่อยากจะเสียเงินสูงนะครับ เพราะตัวนี้มีราคาแพงกว่าเจ้านี่ สี่ เท่าเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดได้มาประมาณ สามพันเก้าร้อย สี่พัน ประมาณนี้ แต่ตัวนี้อยู่ที่หลักพันเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็อาจจะลองใช้ดูก่อน ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันพกพายากก็ถอดออกไปเก็บ หรือเอาไปขายต่อก็ไม่เสียเงินสักเท่าไหร่ แต่ว่าพอเป็น Square Hood เนี่ยพอซื้อมาเราต้องมั่นใจแล้วว่าเราจะใช้งานมันนะครับ เพราะผมเนี่ยก็ไม่ได้เอากล้อง Ricoh ใส่กระเป๋ากางเกงอีกเลยตั้งแต่ใช้เจ้า Square Hood ตัวนี้ครับ ซึ่งสำหรับผมนะครับ ผมมองว่าใครที่ยอมรับได้นะครับในการที่จะใส่ hood ให้กับกล้อง Ricoh แล้วก็เรื่องที่จะไม่เก็บกล้อง Ricoh ในกระเป๋ากางเกงอีกแล้วเนี่ยอาจจะต้องพกเป็นการห้อยคอหรือใส่ในกระเป๋าแทนเนี่ยถ้าใครทำความเข้าใจและยอมรับในเรื่องนี้ได้เนี่ยผมบอกเลยว่า hood จาก Square Hood ตัวนี้เป็น accessory ตัวหนึ่งครับที่ผมมองว่า must have มากๆ คุณควรมีติดไว้ครับ อุปกรณ์ทั้ง สาม ชิ้นนี้นะครับเป็นเรื่องราวของการปกป้องหน้าเลนส์นะครับก็โอเคจบไปละเราไปที่เรื่องต่อไปครับนั่นก็คือเรื่องของการจับถือเอ่อ product ชิ้นแรกที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนนะครับก็คือสายคล้องมือของแท้จาก Ricoh ครับนั่นก็คือนี่เลยนี่สายหนังนะฮะทุกคนเห็นไหม นี่ผมติดเอาไว้เลยนะครับให้ทุกคนดู ซึ่งสายคล้องมือนี้เนี่ยผมเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานครับซื้อมาได้ประมาณสัก สอง เดือนได้ คนที่ซื้อกล้อง Ricoh ไปเนี่ยจริงๆแล้วในตัวกล่องของกล้องเนี่ยเขาจะแถมเป็นสายคล้องมือมาให้นะครับแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยจะเป็นสายคล้องมือที่เป็นเชือกใช่ไหมครับซึ่งคุณภาพมันก็อาจจะสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นหนังแล้วก็มาจาก Official ด้วยนะครับก็คือเนี่ยเป็นของ จี อาร์ แท้ๆเลยนี่ผมได้มาจากร้าน Snapshot นะครับก็ห้อยไว้แล้วก็สวยดีครับแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงครับเวลาจะเปลี่ยนไปห้อยคอก็แค่ถอดออกง่ายๆครับโดยการดึงออกจากที่คล้องตรงนี้แต่ว่าส่วนมากผมก็จะใช้การคล้องมือแบบนี้แหละมันหยิบง่ายกว่านะครับนี่แบบนี้เลยตึ้มแล้ว accessory ชิ้นถัดไปครับที่เป็นเกี่ยวกับการจับถือนั่นก็คือ Thumbs Up ของ JJC นะครับเป็นตัววางนิ้วโป้งทำให้การจับถือมันสะดวกมากยิ่งขึ้นซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะเห็นตรงนี้เห็นไหมครับนี่ตรงนี้ นี่เห็นมันเป็นเงาเงาไหมครับ ผมเนี่ยเอาสีแต้มรถมาลบโลโก้ <laughs> เจ เจ ซี ไปนะครับพอดีว่ามันมันไม่สวยตอนที่เห็นนะครับมันเป็นโลโก้ประมาณนี้ นี่ เจ เจ ซี มันจะเป็นแบบนี้ครับผมอยู่ตรงนี้เลยผมก็เอาสีแต้มรถมาแต้มไปจะได้แบบ clean clean นะครับสีดำอันนี้ขอโทษทางแบรนด์ด้วยนะครับผมใช้แล้วผมรู้สึกว่าชอบแบบ clean clean มากกว่าซึ่งตัวนี้ก็มีประโยชน์มากๆครับทุกคนสำหรับคนที่เน้นในการถือมากกว่าการห้อยคอเราจะเอาตัว Hot Shoe ตรงนี้ครับของกล้อง Ricoh ออกมา เราก็จะใส่ตัว Thumb Up ตัวนี้เข้าไปซุป อ่ะให้ทุกคนสังเกตอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของเอ่อตัว body ของ Thumb Up ครับเขาจะมีเป็นหนังตรงนี้เห็นไหมครับ ซึ่งหนังตรงนี้เนี่ยมันเข้ากับหนังตรงนี้ของ Ricoh มากมันทำให้ดู seamless ครับบอกเลยว่าทาง เจ เจ ซี เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ seamless มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัว hood หรือตัว Thumb Up ตัวนี้ก็คือเอาง่ายๆเหมือนเขาได้ศึกษาวัสดุของกล้อง Ricoh มาเป็นอย่างดีแล้วอะคนที่ซื้อไปใช้เนี่ยจะได้ไม่รู้สึกขัดใจนะครับถ้าเกิดมันเป็นวัสดุคนละแบบซึ่งนี่เขาก็ทำมาดีนะครับทุกคนอันนี้เป็นตัวที่ทำให้ผมเนี่ยจับถนัดมือมากขึ้นเวลาที่เราถือแบบนี้ให้ทุกคนดูนะครับเราสามารถคีบแบบนี้ได้เลย เห็นไหมครับมันก็จะแบบมีความแน่นหนาเพราะว่าเราคีบด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ตรงนี้อ่ะเขย่าเขย่าก็จะไม่ร่วงนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีนะทุกคนอ่ะเราไม่มีกลายเป็นว่าแรงของการลงน้ำหนักเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เราคือเกี่ยวใช่ป่ะแต่นี้เราต้องออกแรงบีบครับโดยการบีบเนี่ยนิ้วชี้อยู่ที่เดิมแต่นิ้วโป้งเนี่ยจาก thumb up มันจะต้องมาอยู่ตรงนี้แทน เห็นไหมนี่อ่ะผมทำให้ดูครับนี่เห็นไหม แล้วมันก็จะมีความแบบว่าไม่แข็งแรงเท่ากับตอนที่มี thumb up นะครับนี่มันจะจับตรงนี้เราก็จะคีบอันนี้ผมคีบเบาๆเองนะทุกคนเห็นไหมครับพอดีว่า thumb up เนี่ยมันมีส่วนโค้งทำให้มันสามารถเกี่ยวกับนิ้วโป้งเราได้โดยที่เราไม่ต้องออกแรงอะไรมากนี่ดูครับ แน่นเลยนี่แน่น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 นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่บอกเลยว่าความคุ้มค่าเนี่ยผมให้เต็มร้อยเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะทำให้การจับถือมันสะดวกแล้วเนี่ยก็ยังเพิ่มความหล่อให้ด้วยในราคาที่เบาๆนะครับขอบคุณของดีๆมากๆเลยครับที่ เจ เจ ซี เขาออกมาให้มันเหมาะสมกับกล้อง Ricoh ได้มากขนาดนี้ใครที่ใช้กล้อง Ricoh เราไม่อยากซื้ออะไรเลยนะครับผมแนะนำว่าตัวนี้ควรซื้อครับเพราะว่ามันทำให้คุณจับถนัดมากยิ่งขึ้นอันนี้ขออนุญาตใส่ไว้ต่อเลยนะครับทุกคนของชิ้นต่อไปครับก็คือในยังอยู่ในส่วนของเรื่องของการจับถืออยู่นะครับนั่นก็คือเคสครับหรือจะเรียกเป็น grip ก็ได้นะฮะ grip grip นะฮะนั่นก็คือเคสไม้ grip ไม้นะครับตัวนี้เลย นี่ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมได้มานะฮะจากร้านน่าจะ Snapshot เหมือนกันครับผมอันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่ว่าพอดีผมซื้อของร้านนี้ค่อนข้างบ่อยครับก็ค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้นะครับว่าของที่ได้เนี่ยน่าจะเป็นของที่ดีแน่นอนนะครับก็ตัวนี้นะฮะได้มาเป็นตัว grip ไม้ครับก็คือด้านล่างเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับแต่ว่าด้านข้างตรงนี้จะเป็นไม้แท้นะครับก็คือเขาบอกด้วยนะว่าลายตรงนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละชิ้นแต่ว่าสีก็จะใกล้เคียงกันวิธีใส่กล้องง่ายๆเลยครับทุกคนให้ทุกคนนะครับเอากล้อง Ricoh นะ มาประกอบอย่างนี้ได้เลยวางเข้าไป ปุ๊บ ตึ๊บแล้วเราก็หาเป็นเหรียญหรือว่าเป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับมาหมุนเพื่อให้ตรงนี้มันเข้าไปนะอ่าโอเคพอใส่เข้าไปแบบนี้นะทุกคนมันก็จะแน่นครับขยับไม่ออกแล้วแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราใส่ตัวเคสหรือตัวหลีกตัวนี้เข้าไปเนี่ยเราก็ยังสามารถเปิดช่องแบตเตอรี่ได้แบบปกตินะครับไม่ต้องหาอะไรมาง้างออกหรือว่าต้องหมุนออกมาคอยเปลี่ยนนะครับใช้ได้ปกติเลยอันนี้เป็นข้อดีของ grip ตัวนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นนะทุกคนอ่ะเราพูดถึงเรื่องความเท่ก่อนแล้วกันเราลองมองดูครับทุกคน บอกเลยว่าความเท่เนี่ยมันเพิ่มขึ้นหลาย step มากๆแต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดครับสำหรับคุณผู้ชายนะครับที่แบบมือใหญ่อะไรแบบนี้เจ้าตัว grip ไม้ตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาเพิ่มการจับถือที่ถนัดให้ คู่กันไปกับตัว thumb up ตัวเมื่อกี้อ่ะสมมุติใช้คู่กันเราคล้องสายก่อนนะคล้องสาย ใช้ตัว Thumb Up ซึ่งนี้เนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมรู้สึกว่าตอนที่เราใส่ grip ไม้คู่กับ Thumb Up เนี่ย เวลาที่เราใส่เนี่ย เวลาเราจะถ่ายอะไรเนี่ย มันจะมีความมั่นใจในการถือมากขึ้นไม่กลัวร่วง ตัว Ricoh เปล่าๆเนี่ยแบบที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ย ผมค่อนข้างกลัวครับ เวลาถือเวลาหยิบขึ้นมาเร็วๆ ผมกลัวมันลื่นหลุดมือครับ แต่ว่าพอมีเจ้าเคสตัวนี้นะ ตัวเคส grip ไม้เนี่ย มันก็ทำให้เราจับถือได้สะดวกคู่กับ Thumb Up รับมือ support กันมากๆครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าในการซื้อนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่กะจะใช้กล้อง Ricoh แบบพกพาสะดวก ใส่กระเป๋ากางเกงอะไรแบบเนี้ย เจ้า grip ไม้หรือ Thumb Up อะไรแบบเนี้ยก็ไม่จำเป็นครับ เพราะว่ามันทำให้พกพายากมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดใครรับได้นะครับในเรื่องการพกพาแล้วตั้งใจจะเอาไปใส่กระเป๋ากล้องต่ออีกทีนึงอยู่แล้ว หรือตั้งใจจะเอามาห้อยคอเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าคุณต้องมีจริงๆครับ ทั้ง grip ไม้แล้วก็ Thumb Up ตัวนี้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย setting ที่ผมใช้นะครับ เวลาที่ผมเอามาห้อยคอเนี่ย ผมก็จะใส่ grip ไม้ Thumb Up แล้วก็ผมก็จะใส่ hood ตัว Square Hood เป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันกันฝุ่นได้ด้วยอ่ะ และนี่ก็คือกล้องที่ผมพกครับ บอกเลยว่าเท่โคตรดู นี่ทุกคน ผมพกแบบนี้ก็คือหลายคนถามนะฮะ เวลาแบบมาเจอกันอะไรเงี้ย แล้วก็รู้ว่ากล้อง Ricoh เหมือนกัน แต่ทำไมแบบเฮ้ย accessory คุณมันสวยจังเลยอะไรแบบนี้ก็จะถามที่มา บอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ยผมก็ซื้อจาก Shopee ทั่วไปนี่แหละครับ หาซื้อง่ายส่วนมากมาจากร้าน Snapshot ด้วยนะครับ เอาเอาดีๆเหมือนจะมาจาก Snapshot หมดเลยด้วยนะ ตัวนี้ผมก็ซื้อ Snapshot นะครับ ตัวข้างบนนี้ ตัว grip ไม้ก็ Snapshot ตัวตัวสายคล้องมือก็ Snapshot Square Hood ก็ Snapshot นะทุกคน เออ คือเขาอาจจะต้องเป็นสปอนเซอร์ผมแล้วในอนาคตนะครับ เพราะว่าผมใช้ของเขาจริงๆครับ มันเป็นการซื้อขายที่ง่ายครับ แล้วก็มีแอดมินคอยตอบที่ดีนะครับ โอเค นี่ครับทุกคนเห็นไหม บอกเลยว่าสวยมากๆ เท่โคตรทุกคนดู อ๋อใช่ครับ แล้วผมก็ลืมบอกไปว่า พอผมเปิดหน้าเลนส์ผมเพิ่งนึกได้นะครับว่าเจ้า Square Hood ตัวนี้เนี่ยมันต้องเลือกรุ่นให้ตรงด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นมันมีการยื่นหน้าไม่เหมือนกันนะ อย่างตัวเนี้ย Ricoh GR สาม เอ็กซ์ นะฮะ เป็นตัวที่น่าจะยื่นกว่า เพราะว่าเป็นเลนส์ tele แต่ตัวที่เป็น Ricoh GR สาม น่าจะยื่นน้อยกว่านี้ครับ ตัว hood ก็จะสูงน้อยกว่านี้นิดหนึ่งประมาณนี้ นี่คือที่ผมพกเลยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Accessory ที่มีฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวกล้องนะครับ แต่ว่าก็จะมีอีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นที่พูดคุยแล้วก็ถกเถียงกันครับ นั่นก็คือเรื่องของแฟลช นี่คือจำนวนแฟลชที่ผมมีครับ ผมมีแฟลชทั้งหมดอยู่ สี่ ตัวนะฮะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็มีความสามารถที่แตกต่างกัน จริงๆผมก็ซื้อมากะซื้อมาลองนะครับ ตัวไหนไม่ชอบก็ว่าจะขายออกไป แต่ว่าพอใช้ไปใช้มาก็รู้สึกว่ามันใช้คนละสถานการณ์กันนะ มีติดไว้ทั้งหมดเลยก็ไม่เป็นไร ก็เลยรู้ตัวอีกทีก็มีมันทั้งสี่ตัวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดกันไปทีละตัวดีกว่านะ ขออนุญาตวางเรียงให้ดูกัน นะครับ แบบนี้นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แฟลชแต่ละตัวเนี่ยเป็นแฟลชเหมือนกัน ให้หน้าที่ทำหน้าที่เป็นแสงสว่างเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยไม่ว่าจะทั้ง character และการพกพาการใช้งานมันค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นขอเล่าให้ฟังทีละตัว มาที่ตัวแรกก่อนครับ ก็คือตัวที่ฮอตฮิตที่สุดในเวลานี้นะครับ นั่นก็คือตัว Middle Life นะครับ ตัวนี้นี่เป็นแฟลชตัวเล็กนะครับ ที่พกกับกล้อง Ricoh ได้แบบพอดีมากๆ ออกแล้วก็ติดเข้าไป นี่แบบนี้ ซึ่งแฟลชตัวนี้เนี่ยผมพูดในแค่มุมมองการใช้งานของผมนะครับ เวลาที่ผมจะเอาแฟลชตัวนี้ออกไป คือเวลาที่ผมไม่อยากจะพกอะไรออกไปเยอะครับ เพราะว่าแฟลชมันสามารถติดไปกับตัว Hot Shoe ของกล้อง Ricoh ได้เลยทันทีแบบนี้ ซึ่งสิ่งที่แลกมาก็คือเรื่องของกำลังแสงที่น้อยกว่า แล้วก็แบตเตอรี่ที่หมดเร็วสักนิดนึง คือถ้าเกิดเราจะเอาไปในเซตนี้เนี่ยก็ต้องมั่นใจว่าเราจะไม่ถ่ายด้วยแฟลชที่แรงหลายช็อตเกินไปก็คือแฟลชตัวนี้เขาจะมี สี่ ระดับใช่ไหมครับ ถ้าเราเปิดขึ้นมาก็จะมีระดับ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม ระดับ สี่ เราสามารถเลือกในการใช้งานได้ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ในระดับ สี่ เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาเคลมไว้ว่าถ่ายได้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเวลาผมเอาไปใช้งานเนี่ย ผมมองว่าถ่ายไปแค่แป๊บเดียวนะ สักถ่ายรูปเดินถ่ายเล่นสัก สาม ชั่วโมงอะไรแบบนี้แบตก็หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ถ้าพูดตรงๆก็คือเน้นในเรื่องของการพกพาเป็นหลักนะครับแล้วก็ได้แสงแบบในที่มืดๆโอเค แต่ว่าจะเอาไปสู้แสงพระอาทิตย์อะไรแบบนี้อาจจะสู้ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเน้นในเรื่องของการพกพาสะดวกนั่นเอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่มีกำลังวัตต์ใกล้ๆกันครับ นั่นก็คือแฟลชจากแบรนด์ Ulanzi ครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตัวดวงไฟเนี่ยเขามีขนาดใกล้เคียงกันเลย อาจจะดูเล็กกว่าเล็กน้อยครับ แต่ว่าสิ่งที่แฟลช Ulanzi ตัวนี้ให้มาครับ นั่นก็คือเรื่องของการที่ว่าเขามีไฟต่อเนื่องมาให้อ่ะทุกคนดูนะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ ไฟต่อเนื่องมันจะติดขึ้นมา ซึ่งไฟต่อเนื่องเนี่ยสามารถช่วยคุณได้ในกรณีที่คุณเนี่ยไม่ได้อยากถ่ายเป็นซีนของการที่ยิงแฟลชแต่คุณอยากถ่ายซีนที่มันเป็นแสงธรรมชาตินะครับ แล้วเราเปิดไฟตัวนี้เติมหน้าให้หน้ามันสว่างขึ้นสักนิดนึง ซึ่งเมื่อหน้าเราสว่างแล้วเนี่ยกล้องก็จะสามารถโฟกัสได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ และนอกจากนั้นนะครับแฟลชตัวนี้เนี่ยการที่เขามีไฟต่อเนื่องเนี่ยทำให้เขาสามารถทำงานกับมือถือทำงานกับกล้องอื่นๆได้ในฐานะไฟสำรองได้อีกด้วยครับ แต่ว่าผมก็จะไม่ได้เอามาติดแบบบ่อยนักสักเท่าไหร่ครับ เพราะผมมองว่าแฟลชจาก Ulanzi ตัวนี้เนี่ยแบตหมดไวกว่านะครับ ด้วยความที่เขามีแผงไฟต่อเนื่องมาด้วยนะ ถ้าเราไปใช้งานอะไรแบบนี้ก็จะหมดไวกว่าการใช้แฟลชเพียวๆ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยการพกพามันก็อาจจะดูใหญ่ดูสูงกว่านิดนึง เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม แล้วความเท่เขาก็อาจจะน้อยกว่าด้วยครับทำให้ถ้าเกิดสมมุติว่าจะเลือกพกไฟไปถ่ายรูปเล่นอย่างเดียวเนี่ยก็มักจะพกตัวของ Middle Light มากกว่า แต่ถ้าเกิดพกไปแล้วรู้ว่ามีถ่ายแบบคอนเทนต์ด้วย ถ่าย TikTok ถ่าย YouTube อะไรแบบนี้ ก็จะพกแฟลชของ Ulanzi ตัวเล็กตัวนี้ไป เพราะว่าเขามีไฟสำรองไว้ให้นะครับ โอเค อันนี้เป็น สอง ตัวเล็กนะครับที่เราเอามาพูดถึงให้ฟังกันนะครับ เป็น สอง ตัวเล็กที่เราใช้งานได้จริงนะ แต่ว่าอาจจะใช้ในช่วงกลางวันไม่ได้ หลังจากนั้นครับผมก็จะมีอีก สอง ตัวครับที่เป็น สอง ตัวใหญ่ขึ้นมาสักนิดนึงที่บอกเลยว่าสามารถใช้ในตอนกลางวันได้ครับ นั่นก็คือแฟลชที่นิยมมากที่สุดตอนนี้ครับ Light Pick Lab นะครับ ตัว Flash Q คิว ยี่สิบ อันนี้เป็น Mark ทู นะครับ ตอนนี้เขามี Mark ทรี ออกแล้วนะ ถ้าเกิดใครจะซื้อก็ไปซื้อ Mark ทรี เลยก็ได้ พอดีผมซื้อไว้ตั้งแต่ตอน Mark ทรี ยังไม่ออกนะ ก็เลยได้เป็นตัวนี้มา แล้วก็จะมีแฟลชอีกตัวหนึ่งที่เป็นแฟลชตัวชนเลยครับ ที่ผมจะใช้คู่กันเลย นั่นก็คือ Ulanzi เอฟ สิบสอง ครับ เป็นแฟลชที่มีกำลังไฟพอๆกัน ขนาดใกล้ๆกัน แต่ว่ามีฟังก์ชันที่แตกต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ มาที่ตัว Flash Q ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วครับว่าเป็นแฟลชที่มีความ flexible สูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาใช้ในแบบไร้สายได้นะครับ นี่ดึงออกแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ไปติด อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถถ่ายแล้วก็ให้แฟลชมันทำงานได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวแฟลชติดอยู่ที่หัวกล้องอย่างเดียวเท่านั้น และนอกจากนั้นเนี่ยที่แฟลชตัวนี้เนี่ยเขาก็ยังมีในเรื่องของไฟต่อเนื่องด้วยนะครับ เหมือนกับตัว Ulanzi ตัวเล็กเมื่อกี้ที่ผมให้ดูเลย ซึ่งก็เป็นไฟต่อเนื่องที่มีความสว่างพอสมควร เอาไปใช้งานในกรณีฉุกเฉินได้เหมือนกันนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะฮะเจ้าแฟลชตัวนี้ก็ยังสามารถเบ้าเพดานได้ด้วยครับ โดยการงัดขึ้นมา เห็นไหมครับ แฟลชมันก็จะเงยหน้าขึ้นอะไรแบบนี้ ก็คือเป็นลูกเล่นเสริมเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าแฟลชตัวนี้เนี่ยในการใช้งานจริงจังนะ เอาไปถ่าย portrait คนอะไรแบบนี้ บอกเลยว่าแฟลชตัวนี้เอาอยู่แล้วก็จบงานแบบมืออาชีพได้เลยอ่ะทุกคน แต่ว่ามันก็จะใหญ่แล้วก็พกพายากสักนิดนะครับ ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วคือตัวแฟลชเนี่ยมีขนาดพอๆกับกล้องเลยนะ มันจะไม่ได้เหมือนกับแฟลชตัวเล็กๆแบบนี้แล้วทุกคนที่มันสามารถติดหัวกล้องไปได้เลย ถ้าเราจะติดหัวกล้องแบบนี้ไปเลยเนี่ยมันก็ได้แหละ แต่ว่าผมมองว่ามันรกแล้วมันก็เกะกะนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องถอดแล้วก็เอาไปพกพาแทนนะ เวลาจะใช้ก็ค่อยเอามาเสียบอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ อ่ะ อันนี้ตัว Flash Q นะครับ ตัวต่อมาครับนั่นก็คือตัวท้าชนครับ Ulanzi เอฟ สิบสอง ครับ กำลังไฟพอๆกันเลยนะฮะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คืออย่างแรกเลยคือเจ้าแฟลชตัวนี้นะครับ Ulanzi เอฟ สิบสอง ตัวนี้เขาไม่ได้มีไฟต่อเนื่องนะ แล้วเขาก็ไม่ได้มีเรื่องของการแบบว่างัดขึ้นงัดลงเบาได้ แล้วก็ไม่ได้มีในส่วนของระบบไร้สายนะครับ ก็คือต้องติดไว้ที่ Hot Shoe อย่างเดียวเท่านั้น อ่ะ ลองใส่ดูกัน แฟลชตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยสมมาตรกับกล้อง Ricoh สักเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะดูยาวๆเกินๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เจ๋งของแฟลชตัวนี้คืออย่างแรกเลยคือเป็นเรื่องของการที่แบตเตอรี่เขาค่อนข้างที่จะทนนะครับ ยิงแฟลชออกไปได้หลายครั้ง แล้วก็กำลังวัตต์เนี่ยกำลังเปอร์เซ็นต์นะครับ สามารถเลือกได้ตั้งแต่ศูนย์จนถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือตัวอื่นเนี่ยเขาจะให้เลือกเป็น stop นะครับ หนึ่งต่อหกสิบสี่ หนึ่งต่อสามสิบสอง หนึ่งต่อสิบหก อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ตัวนี้เนี่ยเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ และนอกจากนั้นนะ เจ้าแฟลชตัวนี้เนี่ยเขาก็ยังมีตัวพอร์ต ยู เอส บี ซี ตรงนี้ เห็นไหม พอร์ต ยู เอส บี ซี ตรงนี้คือสามารถชาร์จแบตเข้าไปที่แฟลชได้เลยนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก Flash Q Flash Q ตัวนี้นะจะใช้เป็นนี่เลยครับ ซึบ ถ่านครับ บอกเลยว่าการใช้ถ่านเนี่ยมันค่อนข้างเปลืองนะครับในยุคนี้ นี่ขนาดผมซื้อเป็นตัวถ่าน ถ่านชาร์จนะ ผมก็ยังมองว่าเปลืองนะ เพราะว่าถ่านชาร์จตัวนี้ก็ราคาสูงมากๆครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป ซึ่งถ้าเกิดจะให้เทียบกันนะครับ ระหว่างแฟลชสองตัวนี้ ก็บอกตรงว่าเทียบยากนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันมีดีคนละแบบ ถ้าเกิดพูดกันตรงๆ ก็คือการใช้งานของตัว Flash Q ตัวนี้ก็จะหลากหลายกว่า ทำงานได้มากกว่าถ่าย portrait ได้โอเคกว่า ก็จะเชียร์เป็น Flash Q มากกว่า ในบรรดาแฟลชทั้งสี่ตัวนี้นะครับทุกคน ถ้าเกิดสมมุติว่าจะให้ผมเชียร์เนี่ยในการเอาไปใช้งานนะครับ ผมก็อยากจะเชียร์เป็นตัว Middle นะครับ Middle Light ตัวนี้ เพราะว่าด้วยความที่เขาพกพาง่ายที่สุด ทำให้เหมือนกับว่าเมื่อเราติดแฟลชตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันกลายเป็นว่า เจ้า Ricoh ของเราเนี่ยมีแฟลช built-in อะไรแบบนั้นเลยนะ ดูไม่ยื่นจนเกินไปอะไรแบบนี้ เพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ใช้กล้อง Ricoh เนี่ยก็ส่วนมากเป็นคนที่อยากจะพกพาสะดวกอยู่แล้วล่ะครับ คงไม่อยากพกตัวใหญ่ๆหนักๆแบบสองตัวนี้ แล้วก็คงไม่ได้อยากพกตัวที่มันมีไฟต่อเนื่องอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็มีมือถือเนาะเปิดแฟลชเอาก็ได้อะไรแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Middle Light เอฟ วัน ตัวนี้ก็อาจจะเป็น number one นะครับในบรรดาแฟลชทั้งสี่ตัวที่ผมมี ใช้บ่อยใช้ดีใช้นานนะครับ ก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ Middle Light เอฟ วัน ครับ ตัวนี้มาจาก Snapshot อีกแล้วนะครับทุกคน โอเค ก็ทั้งหมดทุกตัวเนี่ยผมก็ยังใช้งานอยู่นะครับ ไม่ได้มีตัวไหนไม่ดีนะทุกคน มันดีหมด แต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณเหมาะกับแบบไหนมากกว่ากัน อ่ะ โอเค แล้วเรื่องสุดท้ายครับ นั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ ซึ่งอันนี้ผมไม่แนะนำนะ แบตเตอรี่ที่ผมใช้งานเนี่ย ตอนแรกเริ่มเนี่ย เมื่อประมาณสัก เอ่อ สองเดือนก่อน ผมยังใช้อยู่นะครับ นั่นก็คือแบตเทียบของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ ขอไม่พูดชื่อแบรนด์แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไป discredit แบรนด์เขา ซึ่งแบตเทียบเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยมันจะต่างกับแบตจริงตรงที่ว่าเขาเป็นสีดำ แต่แบตจริงเนี่ยเขาจะเป็นสีเงินแล้วก็เขียนว่า Ricoh ใช่ไหมครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยผมเอาไปถ่ายรูปท่องเที่ยวนะครับที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วผมก็ชาร์จแบตไปเต็มร้อยแล้วแหละครับ แล้วอยู่ๆผมเอาตัวแบตที่เป็นแบตเทียบเนี่ยมาใช้งานก่อน ผมก็เสียบเข้าไปในกล้องเลย แล้วอยู่ๆกล้องก็เกิดอาการร้อนขึ้นมาแบบไม่ทราบสาเหตุ อยู่ๆก็กล้องร้อน แล้วก็เปิดไม่ติดครับ แล้วผมก็ลองปิด แล้วผมถอดแบต แล้วผมก็ใส่เข้าไปใหม่ พอเปิดขึ้นมาอีกทีเนี่ย แบตเตอรี่จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบใกล้หมด ผมมั่นใจมากเลยนะครับว่าผมชาร์จไว้เต็มแล้วในคืนนั้น เพราะผมเนี่ย recheck ตลอดก่อนที่จะออกไปถ่าย แต่ว่ามันเกิดอาการแบบนั้นได้ก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอากาศตอนที่ผมไปเที่ยวมันเย็นจนเกินไปหรือเปล่า นั่นก็เลยเป็นปมนะฮะทำให้ผมเนี่ยไม่กล้าใช้แบตเทียบอีกเลยนะฮะ เจ้าตัวนี้ก็คือเอามาให้ดูเฉยๆนะครับว่าเออเป็นแบตเทียบอย่าไปซื้อใช้นะทุกคน กล้องเรามีราคานะครับ เราอย่าไปซื้อแบตเทียบมาเสี่ยงเลย ผมก็เลยไปได้ตัวแบตแท้มาอีกตัวนึง ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ เป็นแบตแท้ ก็คือถึงแม้ว่าตัวแบตเทียบเขาเนี่ยจะมีปัญหาเนี่ย แต่ว่าตัวที่ชาร์จของเขาเนี่ยที่เป็น hub เนี่ยให้ดูครับ ตัวนี้นะ ใช้มาก็ไม่เคยมีปัญหานะครับ แบตเข้าไวแล้วก็ทำงานได้ดีบอกสถานะชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันคงเกี่ยวกับเรื่องอากาศอะไรแบบนี้ด้วยแหละทำให้แบตเตอรี่ของเขามีปัญหา แต่ว่าโดยรวมแล้วตัวฐานชาร์จแบตเนี่ยมันโอเคนะครับ ทุกคนใช้งานได้จริงนะ เพราะฉะนั้นครับก็แนะนำให้ทุกคนนะซื้อแบตแท้นะครับ แล้วก็ซื้อฐานชาร์จหลายๆสล็อตหน่อย จริงๆมันจะมีแบบสามสล็อตด้วยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยมีแบตแค่สองก้อนนะ แบตแท้สองก้อน ก็เลยเอาแบบสองสล็อตก็พอนะครับก็สามารถทำงานได้ดีครับ ชาร์จไว รู้สถานะชัดเจนครับ ทำให้ตอนที่เราไปเที่ยวเนี่ยสามารถทำให้แบตเต็มพร้อมๆกันได้ โดยที่ไม่ต้องเสียบเข้าที่ตัวกล้องโดยตรงนั่นเอง และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปอุปกรณ์เสริมของกล้อง Ricoh จี อาร์ สาม นะครับ และนี่เป็นชุดที่ผมใช้ Final ใช้บ่อย ใช้ซ้ำ ใช้เยอะที่สุดครับ นี่เลยครับ ฟุ๊ม บอกเลยว่าเราจะถ่ายรูปออกมาสวยอย่างเดียวไม่ได้นะครับ กล้องเราต้องสวยด้วย มันจะทำให้เรายิ่งมีแรงในการหยิบขึ้นมาใช้งานนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าฟังก์ชันมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้ามันทำให้กล้องของเราดูดีดูน่าหยิบมาใช้เนี่ย ผมก็เชื่อว่ามันจะทำให้เราเนี่ยอยากหยิบกล้องตัวนี้ขึ้นมาถ่ายมากขึ้นไปอีกครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ทิ้งข้อมูลแล้วก็ลิงก์เอาไว้ให้ใต้ description นะครับ ทุกคนก็สามารถตามไปช็อปกันได้นะครับ โดยผมหวังว่าคุณจะได้เสียเงินโดยที่ได้ของที่ถูกใจนะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อนครับ ถ้าเกิดใครมีอะไรอยากรู้เกี่ยวกับกล้อง Ricoh จี อาร์ สาม หรือว่าอยากจะถามข้อมูลเกี่ยวกับ accessory เกี่ยวกับกล้อง Ricoh เหมือนกันเนี่ย ก็พิมพ์ทิ้งเข้ามาไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบแน่นอน ฝากกดติดตามผมไว้แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ